สวัสดีครับ PojEed Channel นะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำนะครับแหล่งที่กินและที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งในกระบี่นะครับ ชื่อว่าร้านขนาบน้ำซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ใกล้ๆบริเวณนั้นเรียกว่าเขาขนาบน้ำนะครับ ครับขณะนี้เราเดินทางมาถึงท่าเรือสาธารณะนะครับที่นี่ เพื่อที่จะเดินทางไป ร้านขนาบน้ำซีฟู้ดนะครับ จะต้องนั่งเรือไปที่นั่นเพราะว่า เป็นร้านที่อยู่คล้ายๆเป็นเกาะหรือว่าเป็นหลืบเข้ามานะฮะเป็นช่องจอดเรือ ของจังหวัดกระบี่นะครับ ตรงนี้ จะเป็นพวก ซีฟู้ดกระชังนะครับ หลังจากนั่งเรือหางยาวนะครับ พี่เขาพามาที่ร้านอาหารกระชังขนาบน้ำซีฟู้ดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นกระชังแบบนี้ครับ จะมีปลา มีหอยนะครับ ที่เป็นเขาเรียกเป็นกระชังกระชัง แล้วก็สั่งรายการอาหารแพงนะครับ โอเค ครับแล้วเมื่อมาถึงร้านขนาบน้ำนะครับ ท่านไม่ต้อง สงสัยเลยครับว่าทำไมอาหารที่นี่สดมากนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ครับแต่ละกระชังก็มีปลาต่างๆนะครับ นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้ปลาอะไรคะ
นี่
ปลาหมอ มง
ปลามง ที่เขาบอกปลามงนะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ มันก็จะเป็นปลา
โอ้ยทำไม
หมู
ตัวใหญ่จริงๆเลยอ่ะ
อันนี้ปลาหมูใช่ไหม
อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาเสือพ่นน้ำปลาลิตังปลานกแก้ว
ปลานกแก้ว เยอะเลย
อืมปลาเยอะมากเลย
ก็จะมีแนว ปลา เยอะนะครับ อันนี้ก็ปลาอะไรสักอย่างหนึ่งหน้าตาเหมือนปลาช่อน แต่ว่าตัวใหญ่มากเลย ตรงนี้เป็นน้ำเค็มนะครับไม่ใช่น้ำ
บอกเขาเลย ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินใช่อันนี้น้ำเค็มเหรอ
เค็มไม่ใช่น้ำ เค็มไม่ใช่น้ำจืดนะครับ
อ๋อน้ำเค็มเหรออ๋อ เป็นปลาน้ำเค็ม
ครับเนื่องจากเรามากันแค่2คนนะครับสามีภรรยา ก็เลยสั่งเป็นเซตนะครับนี่เซต ที่1ราคาประมาณ950 บาท มีสั่งเพิ่มเป็นที่นี่อีกอย่าง ก็ประมาณ200 กว่าบาทนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งเซตนะครับที่ทางขนาบน้ำนะครับซีฟู้ดได้จัดมา ก็เลยสั่งเป็นเซตเลยนะคร ครับแล้วได้ชิมอาหารที่นี่ก็รสชาติอย่างถือว่า เยี่ยมยอดเลยนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะน้ำแกงนะฮะที่เป็น รสชาติที่แบบถึงพริกถึงขิงเลยครับ และขณะที่หลังจากที่เรา ทานอาหารเสร็จเราก็ได้ไปต่อนะครับที่ เขาขนาบน้ำนะครับ ซึ่งจะมีถ้ำอยู่บนนั้น ในระหว่างทางก็จะมีเนี่ยนะฮะอย่างที่เห็นอยู่คือป่าโกงกางนะครับ แล้วก็จะมองเห็นได้ว่ามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ตรง เขาเรียกว่า แม่น้ำกระบี่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีเขานะฮะขึ้นมาอยู่สองง่ามนะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางกระบี่เลยนะครับ ก็มีเรื่องเล่ากันนะครับว่า สมัยก่อนเนี่ยมี เจ้าเมืองที่มีเนี่ยอย่างที่ภาพเห็นนะครับที่มองเห็นอยู่นะครับ จะมีเจ้าเมืองที่มีลูกสาวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็มีระหว่างยักษ์กับ พญานาคนะครับอยากจะได้มาครองนะก็พญานาคก็แปลงกายมาเป็นคนนะครับ เพื่อมาต่อสู้กับยักษ์จนกระทั่งตายไป แล้วก็เขาที่กระบี่ที่กระเด็นตกมาด้านหนึ่งก็เรียกว่ากระบี่เล็กนะครับ ครับหลังจากทานอาหารเสร็จก็ เราก็มาที่ถ้ำขนาบน้ำนะครับ ก็จะมี คุณ เจ้าถิ่นนะครับคอยต้อนรับเลย นะครับ เป็น
มันซ่อนดัก
ถ้ำ ที่ สมัยคนยุคหินอยู่นะครับ มี โครงกระดูกกับมี ร่องรอย การใช้ดำรงชีพ อยู่ในสมัยนั้น ให้เห็น ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถ้ำขนาบน้ำ อยู่ใน จังหวัดกระบี่เลยนะครับ ก็สามารถใช้ เรือหางยาวรับจ้างมาได้เลยนะครับ เขาก็ทำเป็นบันไดลิงเนาะ ที่ขึ้นไปนะครับ ไปดูในถ้ำ ลงมาด้านนี้ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือชื่อ ถ้ำขนาบน้ำนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ครับแล้วก็ที่เห็นบรรยายอยู่นี่นะครับ ก็คือ อย่างกระบี่ของยักษ์ก็ได้ตกไปอีกที่หนึ่งเรียกว่ากระบี่ใหญ่นะครับ ก็กลายเป็น เมืองกระบี่นะครับ เรียกว่ากระบี่นะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ กระบี่นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าในตำนานมาเป็น นานแล้วนะครับ หลังจากไต่บันไดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องหยุดพักสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็
สูงมากเลย
ขึ้นมาก็จะ เห็น หินย้อย นะครับ หินย้อยหินงอกนะครับ ในถ้ำ เยอะมากเลย นะครับ แล้วก็จะมี รูปปั้นจำลองนะครับ ต่างๆนะครับ ในการใช้ชีวิตของ มนุษย์ถ้ำสมัยก่อนนะครับ ครับ และนี่ก็เป็น พื้นที่จำลองนะครับ อย่างเช่นรูปปั้นที่เป็นมนุษย์ หินสมัยก่อนนะครับ ก็จะอยู่กันอาศัยกันแบบนั้นนะครับ มากิน นะครับ ยังมี ตัวอย่างให้เห็น ซี่โครงนะครับ กระดูกนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆกระดูกสัตว์นะจำพวกงู ขนาดใหญ่ มีนะครับ แล้วก็ที่ใช้เป็นอาวุธนะครับ ก็มีนะครับ จุดนี้ก็จะมีช่องแสงนะครับ ช่องแสงเข้ามานะครับ ก็สามารถไต่ขึ้นไปได้นะครับ เราคงไม่มีปัญญาไต่ แล้วก็จะมีช่วง ครับแล้วเมื่อเจอมุมแสงดีๆนะครับก็ขออนุญาตแวะถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าแสงที่กระทบออกมาเนี่ยจะมองเห็นนะฮะสีสันต่างๆที่เกิดขึ้นจากหินย้อยหินงอกนะครับก็จะมองเห็นและสวยงามมากนะครับแล้วก็จะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับอีกต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับคอยรับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วก็จุดนั้นก็คงจะเป็น จุดที่สมัยสงครามโลก ก็มีทหารได้เข้ามาตั้งแคมป์อยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ ครับและที่มองเห็นอยู่นี่ก็คือ ภาพจำลองโครงกระดูกนะครับ ที่เป็นคนสู้กับ พญานาคนะครับซึ่ง จากที่ท่านมองเห็นอยู่นี่ กับตัวจริงนี่แตกต่างกันมากเลยนะครับ จะ ขนาดจะใหญ่กว่าคนอยู่ปกติอยู่ประมาณสัก5 เท่าตัวนะครับ โดยประมาณ
แต่มันมืด
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์รับชมนะครับ ผมก็ทำคอนเทนต์นี้เพื่อให้เป็นประโยชน์กับทางสังคมนะครับ แล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ใครคิดว่าคอนเทนต์นี้ดีก็ฝาก Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์นะกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ Hey, give me one subscribe on YouTube, PojEed channel and